กองทัพผสมรัฐว้าหรือกองทัพสหรัฐว้า United W State Army หรือที่นิยมเรียกว่ากองกำลังว้าแดงเป็นกองกำลังติดอาวุธของพรรคผสมรัฐว้าที่มีฐานที่มั่นอยู่ในบริเวณรัฐฉานตอนเหนือ ส่วนที่ใกล้ชิดมณฑลยูนนานของประเทศจีน และรัฐฉานตอนใต้ส่วนที่ใกล้ชิดจังหวัดแม่ฮ่องสอนของประเทศไทย กองกำลังว้าแดงอยู่ภายใต้การนำของเป้าอยู่เสียง ผู้นำคนที่สอง ซึ่งประกาศตนเป็นประธานเขตบริหารพิเศษแห่งรัฐว้า แม้ทางการพม่าไม่เคยยอมรับอำนาจของว้าแดงอย่างเป็นทางการแต่ในหลายโอกาสกองทัพพม่าก็ให้การสนับสนุนว้าแดง ให้รบกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยอื่นเช่นกองทัพรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สหรัฐอเมริกาจัดให้กองกำลังว้าแดงถูกจัด ให้เป็นกลุ่มก่อการร้าย และกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางการสหรัฐถือว่าองค์กรของเวยเซียกัง และกองทัพผสมรัฐว้าเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งค้าทั้งเฮโรอีนและยาบ้า ปางคำ แบงแคงแบงคำหรือชื่อเดิมว่าปางซาง แบงเซง เป็นเมืองหลักของอำเภอปางซาง จังหวัดหมากหมัง รัฐฉานประเทศพม่าตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของรัฐฉาน บริเวณโค้งน้ำขานอเมชเค ตรงข้ามอำเภอปกครองตนเองชนชาติไทย ลาหูและว้าเมืองแลมจังหวัดผูเออ มณฑลยูนนาน ประเทศจีน ปางคำเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดแหล่งใหญ่ มีโรงแรม ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อร้านคาราโอเกะ ลานโบลิ่งและคาสิโน ที่คอยให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาหารส่วนใหญ่นำเข้าจากประเทศจีน รถยนต์ส่วนใหญ่เป็นรถแลนด์โรเวอร์และรถกระบะญี่ปุ่น ที่ลักลอบมาจากประเทศไทย ประวัติ ปางคำหรือเดิมชื่อว่าปางซาง เป็นเมืองหลวงโดยพฤตินัยของว้าแดง เป็นเขตพิเศษหมายเลขสอง หลังจากที่โหป่างที่เป็นเมืองหลวงเดิมถูกรัฐบาลพม่ายึดครอง ปางคำถูกปกครองโดยกองทัพผสมรัฐว้า ที่จัดตั้งขึ้นหลังการล่มสลายของพรรคคอมมิวนิสต์พม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นวันครบรอบ ยี่สิบ ปีการรัฐประหารโดยพรรคคอมมิวนิสต์พม่า ได้มีงานเฉลิมฉลองที่ปังคำ โดยมีตัวแทนจากรัฐบาลทหารพม่า โกก้างองค์กระชิน อิสระกองทัพรัฐฉานเหนือและอดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์พม่าเข้าร่วมในพิธีดังกล่าว และในวันต่อมาได้เกิดเหตุเพลิงไหม้สถานีบริการน้ำมันและคลังสินค้าที่เก็บไม้สักกว่าหมื่นตัน ในปังคำซึ่งเป็นของเวเสียวกัง เวซวยกอง หนึ่งในผู้นำพรรคว้า ประชากร ปังคำมีประชากรส่วนใหญ่เป็นว้า ซึ่งอยู่ในตระกูลภาษามอญเขมร ส่วนใหญ่นับถือผีและไทยใหญ่ที่จัดอยู่ในตระกูลภาษาคราไทย นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขทั้งว้าและไทยใหญ่เองต่างมีการสมรสข้ามเชื้อสาย จนกล่าวกันว่าในชาวว้าร้อยคนจะมีว้าแท้เพียงร้อยละห้า นอกนั้นผสมไทยใหญ่เสียหมดนอกจากนี้ยังมีชาวจีนเข้ามาตั้งรกรากซึ่งบางส่วนเป็นจีนห่อมุสลิม จากการผสมปนเปทางเชื้อสาย ทำให้ชาวว้าพูดได้ทั้งภาษาว้าและไทยใหญ่ ส่วนผู้นำว้าระดับสูงจะใช้ภาษาจีน ในการติดต่อสื่อสารกันและตามร้านรวงต่างๆในเมืองก็ติดป้ายอักษรจีน